การผจญภัยบนสองล้อคือสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝัน รถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถพาเราออกไปสำรวจโลกได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนดำเรียบๆในเมืองถนนไฮเวย์ที่ทอดยาวไปไกลสุดสายตา หรือแม้แต่เส้นทางวิบากเต็มไปด้วยหิน ดินโคลนและลำธารที่ต้องใช้ทั้งความกล้าและความสามารถของเครื่องยนต์ในการผ่านพ้น ซึ่งในโลกของมอเตอร์ไซค์สไตล์ดูอัลสปอร์ตหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคงหนีไม่พ้นตระกูล Honda CRF Series ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสมดุลระหว่างความทนทาน ความคล่องตัวและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน CRF Series ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การผจญภัยที่ไร้ขอบเขต หลายปีที่ผ่านมา Honda ได้พัฒนา CRF ออกมาในหลายรุ่นหลายขนาดเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบการขี่แบบมือใหม่ จนไปถึงสายฮาร์ดคอร์ที่ต้องการความแรง ความอึดและความมั่นใจในการขี่ทางไกลหรือการแข่งวิบาก ลองนึกภาพคุณนั่งคร่อมอยู่บน Honda CRF สองห้าศูนย์ แอล หรือ CRF สามศูนย์ศูนย์ แอล ที่กำลังเป็นที่นิยมเสียงเครื่องยนต์สูบเดี่ยวสี่จังหวะที่ดังกระหึ่มออกมาอย่างมั่นใจ ความรู้สึกเมื่อคุณบิดคันเร่งแล้วรถพุ่งทะยานไปข้างหน้า มันไม่ได้แรงดิบจนควบคุมยาก แต่มันมีความนุ่มนวลกำลังพอดีทำให้คุณมั่นใจในการควบคุมไม่ว่าคุณจะวิ่งอยู่บนถนนลาดยางเรียบๆหรือเลี้ยวเข้าไปยังเส้นทางป่าเล็กๆที่เต็มไปด้วยรากไม้และหลุมบ่อ CRF ก็พร้อมจะพาคุณไป หนึ่งในจุดเด่นของซีรีส์นี้คือการออกแบบที่เน้นความสมดุล น้ำหนักเบาและโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงทำให้ผู้ขี่สามารถควบคุมได้ง่าย แม้ในเส้นทางที่คดเคี้ยวและท้าทาย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบโปรลิงก์ช่วยซับแรงกระแทกจากพื้นผิวที่ขรุขระทำให้การขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องสมรรถนะ CRF Series ยังมีดีไซน์ที่โดดเด่นภาพลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นแชมป์ในสนามแข่งโมโตครอส สีแดงสดสไตล์ Honda ที่กลายเป็นเอกลักษณ์เมื่อมองเพียงครั้งเดียวก็รู้ทันทีว่าคือ CRF ทุกเส้นสายของแฟริงถูกออกแบบมาเพื่อความปราดเปรียว และยังคงความเท่ดุดันที่เป็นที่ชื่นชอบของสายผจญภัย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม CRF ถึงได้รับความนิยมมากคำตอบก็คือความหลากหลายของรุ่นที่มีให้เลือก ยกตัวอย่างเช่น CRF สองห้าศูนย์ แอล และ CRF สามศูนย์ศูนย์ แอล ที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นและสายท่องเที่ยว เพราะเครื่องยนต์ไม่ใหญ่เกินไป ขี่ง่ายประหยัดน้ำมันแต่ก็มีแรงพอจะปีนป่ายเส้นทางวิบาก ในขณะเดียวกันก็สามารถวิ่งบนถนนหลวงได้อย่างสบายไม่ต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ส่วน CRF สี่ห้าศูนย์ แอล หรือ CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล ก็คือรุ่นที่ยกระดับขึ้นมาอีกขั้น เน้นสมรรถนะสูงเหมาะกับสายจริงจังที่ต้องการพลังเครื่องยนต์ที่เร้าใจมากขึ้น และยังคงความทนทานที่ Honda ใส่ใจทุกรายละเอียด CRF Series ไม่เพียงแค่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการขี่ในชีวิตประจำวันหรือการผจญภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่อยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง เพราะทุกครั้งที่คุณออกเดินทางกับ CRF คุณจะได้พบกับความท้าทายใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า และเมื่อผ่านมันไปได้คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างบอกไม่ถูก ลองจินตนาการว่าคุณขี่ CRF ออกจากเมืองใหญ่มุ่งหน้าไปยังเส้นทางภูเขาถนนที่เริ่มจากทางลาดยางราบเรียบ ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นถนนลูกรังและสุดท้ายคือเส้นทางดินที่เต็มไปด้วยก้อนหิน การบังคับรถในแต่ละช่วงทางคือประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันเลย และนี่คือสิ่งที่ทำให้ CRF Series มีเสน่ห์เหนือใคร นอกจากการใช้งานจริงแล้ว CRF ยังได้รับความนิยมในวงการแต่งรถอีกด้วย ผู้ใช้หลายคนเลือกที่จะปรับแต่ง CRF ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการใส่อุปกรณ์เสริมสำหรับทัวริงอย่างการ์ดกันล้ม การ์ดหม้อน้ำกระเป๋าข้างหรือแม้กระทั่งอัปเกรดโช้คและท่อไอเสียเพื่อเพิ่มสมรรถนะและเสียงที่ดุดันขึ้น การแต่งรถสไตล์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ CRF เท่ยิ่งขึ้นแต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงสำหรับการเดินทางไกลหรือการลุยหนักๆ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ CRF Series เป็นที่รักของผู้ขี่ทั่วโลกคือความทนทานและการดูแลรักษาที่ง่าย เครื่องยนต์ของ Honda ขึ้นชื่อว่าแข็งแรง อึดทนไม่จุกจิกทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าจะสามารถพาเราออกไปผจญภัยได้ทุกที่โดยไม่ต้องกังวลว่าจะพังกลางทาง อีกทั้งศูนย์บริการของ Honda ที่มีอยู่ทั่วโลกก็ทำให้การซ่อมบำรุงไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อพูดถึงคำว่า Dual Sport หลายคนจะนึกถึงรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางวิบาก ซึ่ง CRF Series ก็คือคำจำกัดความที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณสามารถใช้มันขี่ไปทำงานในวันธรรมดาได้อย่างคล่องตัว และพอถึงวันหยุดก็ขี่ออกไปลุยเส้นทางธรรมชาติ โดยไม่จำเป็นต้องมีรถสองคันแยกกัน สิ่งที่ทำให้ CRF แตกต่างจากคู่แข่งคือความบาลานซ์ที่ลงตัวระหว่างความแรง น้ำหนักและการควบคุมรถรุ่นใหญ่หลายคันอาจจะมีแรงมากกว่า แต่หนักเกินไปสำหรับการลุยจริง ในขณะที่รถเล็กบางรุ่นอาจจะคล่องตัว แต่กลับขาดพลังในการวิ่งทางไกล CRF จึงกลายเป็นคำตอบที่พอดีที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มจับมอเตอร์ไซค์วิบาก ไปจนถึงนักขี่สายแข่งต่างก็เลือก CRF เป็นเพื่อนคู่ใจเพราะมันไม่เพียงแค่เป็นรถแต่คือเครื่องมือที่จะพาคุณไปพบกับอิสระและความสนุกบนสองล้อที่แท้จริง ท้ายที่สุดแล้วความรู้สึกกขององค์การขี่ CRF Series คือความมั่นใจความสนุกและความอิสระที่ไม่มีสิ่งใดมาแทนที่ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีประสบการณ์ขี่มากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถตอบโจทย์การขี่ได้รอบด้าน ทั้งในเมืองและนอกเมืองทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางธรรมชาติ CRF Series ของ Honda คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และเมื่อคุณได้ลองสัมผัสมันด้วยตัวเอง คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมคนทั่วโลกถึงหลงรักรถตระกูลนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด